สวัสดีครับร้านพลภัทระรับเช่าพระนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญกันภัยปี 2503 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่า มีเนื้ออะไรบ้าง มีบล็อกไหนบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเล่นหาที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ วันนี้เหรียญที่จะมาแนะนำให้ชมกันเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ บล็อกที่3นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญบล็อกที่3เนี่ยจะเป็น เนื้ออัลปาก้านะครับแล้วก็จะชุบด้วยนิกเกิลนิกเกิลเนี่ยพอชุบแล้วเนี่ยเหรียญก็จะวาวแบบนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นเรียบเลยด้านหน้าจะเรียบไม่มีผดนะครับปกติเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าบนบล็อกที่4เนี่ยจะเป็นรอยจิกนะครับแต่ว่าบล็อกที่3เนี่ย จะมีรอยแตกตรงบัวด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกที่3บล็อกเรียกว่าบล็อกเรียบชุบนิกเกิลนะครับเหรียญกันภัยของหลวงพ่อจงเนี่ยปี 03เนี่ยจะมีด้วยกัน4บล็อกนะครับคือบล็อกแรกปั๊มด้วยเนื้อฝาบาทนะครับจะออกสีเหลืองๆแล้วก็จะเรียบเลยบัวจะไม่แตกนะครับ แล้วก็ บล็อกที่2เนี่ยจะเรียกว่าบล็อกเรียบนะครับ ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้า เรียบเพียวๆเลยไม่ชุบนิกเกิลนะครับก็จะไม่มีรอยจิกที่หูแล้วก็ไม่มีรอยแตกที่ด้านหลังบัวนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย จะมีเนื้อเกินขึ้นมานะครับถ้าเป็นบล็อกฝาบาทเนี่ยจะไม่มีแล้วก็บล็อกที่3ก็คือบล็อกนี้นะครับเป็น เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับบล็อกที่4ก็จะเป็นบล็อก ผดนะครับก็คือจะมีกลากขึ้นตรง ข้างๆแก้มหลวงพ่อตรงนี้นะครับก็จะแยกแยะประมาณนี้นะครับก็ราคาเล่นหาเนี่ยบล็อก2 3 4เนี่ยก็ราคาหมื่นต้นนะครับหมื่นถึง 20,000 บาทนะครับแล้วแต่ความสวยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นบล็อกผดเนี่ยราคาหลักพันนะครับบล็อกฝาบาทก็ราคาแล้วแต่ความพึงพอใจเลยนะครับ 50,000 60,000 70,000 ก็แล้วแต่ความสวยแล้วก็ ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับท่านใดมีพระแบบในภาพเนี่ยทางร้านยินดีรับเช่านะครับสามารถส่งรูปมาทางไลน์ได้เลย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ